กำลังจะไปวิ่งนะครับ ที่บึงขุนทะเลอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับนี่คือวิดีโอ vlog ของซอคเกอร์นะครับ วันนี้ซอคเกอร์กำลังจะไปออกกำลังกายที่บึงขุนทะเลนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ซอคเกอร์ไปเป็นประจำนะครับ ก็จะไปวิ่งออกกำลังกายที่นั่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนะครับ ซอคเกอร์ก็ไม่กล้าจะไปฟิตเนสไปยิมสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยใช้การไปวิ่งที่สวนสาธารณะแทนนะครับ ก็วันนี้เป็นบรรยากาศชิลๆสบายๆครับ จะถ่ายวิวบึงขุนทะเลมาให้ทุกคนดูเยอะๆนะครับเป็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของซอคเกอร์ช่วงเย็นๆนะครับ ก็หลังจากทำงานเสร็จก็จะไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ ไปดูว่าความสวยงามของบึงขุนทะเลจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่โน่นนะครับ บึงขุนทะเลครับ นี่เขาไปบึงขุนทะเลเหมือนกัน แต่ว่าเขามี จักรยาน ไปปั่น ก็ต้อง ให้เพื่อนๆดูคลิปซอคเกอร์เยอะๆนะครับ จะได้มีเงินไปซื้อจักรยานพาคุณหมิวไปปั่นนะครับ ตอนนี้ไม่มีจักรยานปั่น ปั่นอย่างอื่นไปก่อนนะครับ ไปถึงปั่นปั่นน้ำผลไม้กินที่บ้าน ไปวิ่งนี่ก็จะใช้ ระยะ เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ครึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะว่าซอคเกอร์ก็วิ่งไม่ได้เยอะครับ วิ่งประมาณ สามกิโลได้มั้ย ได้ไหม สามสี่ กิโล ไม่ถึงนะ วิ่งเยอะกว่านี้ไม่ได้ครับ เหนื่อย ไม่ได้วิ่งประจำด้วย วิ่งแค่แบบ สองสามวันวิ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อก่อนซอคเกอร์น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า ตอนนี้เหลือ หกสิบแปด ครับ ตอนนั้นกำลังอุดมสมบูรณ์เลย กินเวย์ฟิตเนสไปด้วย กินเวย์ของฟิตเวย์ครับ เป็นอาหารเสริม แล้วก็เข้ายิมฟิตเนส โหฟูเลย ตอนนั้น โตมาก แต่ว่าตอนนี้ก็หลังจากโควิดมาก็คือไม่ได้ไปฟิตเนสเลยนะครับ หุ่นก็จะเพลๆหน่อย จะอ้วนๆลงพุงหน่อย ก็ใช้การวิ่งเอานะครับ เพราะว่าไม่อยากไปเจอคนในฟิตเนสอะไรเงี้ย ที่มันจะ เขาเรียกว่า มันจะอับอับอับอะนะ ไม่ ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่ เขาที่ฟิตเนสเขามีมาตรการแหละ ก็ฉีดทำความสะอาดแหละ แต่ว่าเราก็ เราก็เสียวอ่ะ เราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ เออ เราก็มาวิ่งอย่างนี้ที่โปร่งๆดีกว่า ยืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ ก่อนจะวิ่ง
ใช้กันสักหน่อย แต่ว่าเอาวนเอาไว้ตรงกลาง
เดี๋ยววนเอามาตรงกลาง ได้เลยนะ และทั้ง <laughs> และทั้งหมดคือวิดีโอ vlog ของซอคเกอร์ในวันนี้นะครับ ก็พาทุกคนมาวิ่งที่บึงขุนทะเลนะครับ เป็นที่ที่ซอคเกอร์มาเป็นประจำตอนเย็นๆนะครับ มาออกกำลังกายที่นี่นะครับ ก็บรรยากาศชิลมาก แล้วก็ดูนี่ครับ มันเป็นสิ่งที่ซอคเกอร์รักมาก บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติโล่งๆแบบนี้นะครับ ก็กลับมาเจอกับซอคเกอร์แล้วก็วิดีโอของซอคเกอร์ได้ใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ไปดูว่าซอคเกอร์จะทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ทำไม
ทุกคนต้องร้องว้าวครับ ว้าวหลังเลย
มันสวยไงบึงขุนทะเล